นี่แม่นหมอนทองบ่หรือทุเรียนพื้นบ้านปะ เออสบายดี ติงติงโอเคเอาตัวโอ้ดู อืมเนี่ยทุเรียนประเทศเราเป็นยังไงเธอให้ผู้จัดการส่วนตัวผมเนี่ยเขามีความถนัดในเรื่องการอืม อร่อยใช้ได้ครับพี่น้อง ไอดีผู้จัดการส่วนตัว
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ค่ะ
เรามาถึงแล้วเมืองปากช่องของประเทศลาวแขวงจำปาสักครับ เป็นยังไงเธอนึกว่าเธออยู่จันทบุรีไหม
เมนประมาณนั้นจ้ะ
เดินเข้ามานิดนึง ที่นี่เอ่อเธอเธอมันเดี๋ยวนี้ ที่นี่คือแหล่งปลูกทุเรียน ของไทยเธอมาใกล้ๆหน่อยพี่จะให้อยากจะให้เห็นนี่อ่าที่นี่เป็นแหล่งปลูกทุเรียนของคนที่นี่ แปลกไหมว่าที่ที่จังหวัดอ่าที่ลาวเขามีต้นทุเรียนเยอะ
อ่า อ่าปักซองปักซอง
แล้วดูเธอดูอายุต้นทุเรียนเขาอะ กี่ปีแล้วคิดดู
ใหญ่มากนะลุงเด่นเนาะ
ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ นะพี่น้อง
ดูนะ
ฮะ
สูงกว่าของไทยอีกเนี่ย
อ่า
ที่ไทยก็มี
เขาปลูกเขาปลูกมาหลายสิบปีครับที่นี่ขึ้นชื่อในเรื่องของทุเรียนแล้วก็กาแฟ
ค่ะ
อ่าดาวกาแฟเอื้อนดาวก็ได้นะ
กา กาแฟดาวเรือง
นี่มาดูทุเรียนบ้านเขา นี่แม่นหมอนทองบ่หรือทุเรียนพื้นบ้านปะ
มันว่าท่านในสุก
มันไม่สุกแล้วนี่เอาลุงเอาลงเอาเลงอยู่เนี่ยนาเล่เป็นยังไงนาเล่เบิ้งทุเรียน
ที่จริงภูเขาใหญ่นะลุงเด่น
อ่าอันนี้ไม่แน่ใจเป็นทุเรียนหมอนทองหรือทุเรียนพื้นบ้านเนาะ
เต็ม
ดกนะพี่น้องเต็มต้นอยู่
แต่ลูกเล็กๆก็มีนี่ลูกเด่นเห็นเนาะ
อ่า ฮะ
อันนั้นเต็มเลยนะภูเดียว
เออ เออ นี่ดูตามต้นนี้ก็เต็มอยู่ เดี๋ยวเราจะได้มาชิมกันหน่อยว่า ทุเรียนหมอนทองที่นี่ ไม่ใช่ทุเรียนไม่รู้ว่าหมอนทองหรือพื้นบ้านนะทุเรียนของเมืองปากซ่องเนี่ยรสชาติเป็นยังไงเธอไปดูต้นกาแฟเขาหน่อยไหม
ค่ะ มีบ่
นอกจาก
อุ้ยบ้านหลังนี้ปลูกเยอะเต็มเลย
นอกจาก ข้างหลังนั้นต้นทุเรียนหมดพี่น้องเนี่ยไม่จำที่เราเขาปลูกทุเรียนได้มาเป็นสิบปีแล้วนะ แล้วนี่
อ๋อนั่นไงต้น
นี่
กาแฟ
แล้วนี่คือต้นกาแฟเขาไปดูหน่อยไหม มาเบิ่งต้นกาแฟนะไม่ เบิ่งกาแฟนะ
เบอร์กาแฟนั่นด้วย
อันนี้แม่นหมอนทองบ่ครับ ทุเรียนพื้นบ้านเนาะ ทุเรียนพื้นบ้าน
อ๋อ
นี่แล้วก็ต้นกาแฟอันนี้ต้นแบบอันนี้ต้นเล็กนะจริงๆจะเป็นต้นใหญ่กว่านี้ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องของกาแฟส่งออกเขาส่งไปทั่วโลกเหมือนกันนะครับเจ๊ดาวเรืองนี่ เธอเห็นต้นกาแฟเขาไหม
ต้นใหญ่ต้นสูงเนาะ
นี่ กาแฟเขาครับนะแล้วเนี่ยเป็นกาแฟดาวเรืองเพื่อนดาวก็ได้ เป็นกาแฟต้นชนิดที่สูงครับไม่เหมือนบ้านเรา
เอ๊ะแปลกเนาะปลูกทั้งกาแฟก็ได้ปลูกทั้งทุเรียนก็ได้เนาะ
ฮะ อ่ะมันอยู่อยู่ด้วยกันนะนุ่นเธอดูต้นต้นทุเรียนนะ
ทุเรียนพื้นบ้าน
สูง เราก็เดินทางมาไกล แต่ว่าอยากจะมาชิม อยากจะมาชิมอยากจะมาชิมอยากจะมาชิมทุเรียนที่นี่ว่า รสชาติจะเป็นยังไงเคยมารอบก่อนหนึ่งละ
รับก่อน
แต่ว่าทุเรียนต้นนั้นมันยังไม่ออกเมื่อเมื่อเมื่อมากับพี่เคน กำลังแบบติดผลหน่อยๆอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ที่ไหนเมื่อกี้เขาขายข้างทางมากองมันทึกๆเลยนะ
แมนแมน
เราไว้เรากลับรถไปดูหน่อยไหม ถ้าถ้าซื้อตรงนั้นจะจะคนเยอะดี
จะเนาะ
สาวๆขายด้วย แบบ
จ้ะ ข้างหน้าก็มีสวนเป็นใหญ่เลยนะ
ทั้ง โอ้ข้างหน้าน่าจะมีทุเรียนหมอนทองด้วยแต่ที่นี่ตัวนี้เป็นทุเรียนพื้นบ้านนะเขาปลูกกันมานานเหมือนกัน บรรยากาศเมืองปากช่อง
อู
นู่น้
ที่นู่นก็เต็มเลย
ที่นู่น จะมุ่งหน้าสู่ปากเซ เมื่อกี้ผมมาจากปากช่องนะครับพี่น้องแต่ว่า อ่า มาดูเงียบๆเป็นดูเมืองแบบเงียบๆอย่างนั้นเราเลยย้อนรถกลับมาว่าจะกลับไปปากเซเหมือนเดิมคืนนี้เราจะไปนอนที่ปากเซแต่ว่าก่อนไปขอไปดูทุเรียน
ค่ะ
ไปชิมทุเรียนที่นี่หน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงอ่าบางคนไม่รู้ว่าที่เราเขานำเข้าอย่างเดียวหรือเปล่าที่จริงตอนนี้กัมพูชาเขมรเนี่ย ลาวเนี่ยเขาก็ปลูกทุเรียนกันได้เยอะเหมือนกันนะพื้นที่นี่เขาเหมาะมากกับการปลูกทุเรียนปลูกกาแฟครับปลูกละมุด
อ้าวไม่เห็นนี่เราหมด
ลำไยมีนะไปเดี๋ยวตามไปดู
อ่ะ
เดี๋ยว พาไปดู พาไปดูพาไปชิม ระวังรถด้วย
ไป เบิ่งเอาเด้อคนขับ
ไม่ใกล้ใกล้ๆนี่เอง เนี่ยถนนตอนนี้เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีครับพี่น้องอาจจะแสงอึมๆหน่อยอึมครึมอึมครึมหน่อยเหมือนฝนจะตก
ค่ะ
บอกไม่ถูก แต่ทุเรียนเนี่ยเยอะจริงเดี๋ยวตามตามไปดูครับพี่น้อง นี่เขาก็จะแขวนแขวนอย่างนี้เลยพี่น้องนี่น่าจะเป็นทุเรียนพื้นบ้านครับ
ขายเป็นตูนเป็นเจน
ขายกับสับปะรด อุ่นต้นอินเต้นเยอะ แต่ว่าตรงนี้ไม่เยอะเดี๋ยวข้างหน้าเยอะอุ้ยหอมอ่ะ เนี่ยเต็มต้นเลยต้นทุเรียนครับพี่น้อง เต็มต้นอยู่นี่มาโซนนี้พี่น้อง เยอะมากทุเรียน นี่แล้วก็เพื่อยืนยันว่าที่นี่เป็นทุเรียนของที่นี่จริงครับเนี่ยต้นทุเรียนหมดเลย มีสวนใหญ่ๆอยู่
โอ้ยหน่วยเดียวกับว่าแขวนน่ะ
นี่
<laughs>
เห็นไหม
นี่
พักอย่างนอกวะนะ
ใบ
ใบอย่างนอกวะ
ใบ อ๋อใบพลู
ใบพลู พี่น้องพลู ก็นึกว่าเขาปลูกต้นผักเหลียงอีก ผักเหมียงอีกถ้าปลูกผักเหมียงเหมือนคนใต้อีกก็
ได้แล้ว
จะเป็นคนเป็นประเทศใต้นะเป็นเป็นผักเหมียงผักเหลียงผัดไข่อะไรอย่างงี้นะ
ก็เขาก็ลาวใต้สมชื่อนะภาคใต้เราก็ปลูกทุเรียน
อืม
เขาอีสานใต้ก็ปลูกทุเรียน
นี่ห้อยโอโตนเอเตนพี่น้อง นั่นเลยสิทานั้นได้มาขายกันทางลาววะนั่นเลย
ลาวปลูกก่อนแล้ว
นะ ซี่เอาเป็นหน่วยเป็นหน่วยนั่นพี่น้อง อืมว่ามันขายมัมได้พี่น้อง ว่ามันขายมัมเด้อขายทุเรียนเด้อ
นี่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 ร้านนี้ร้านทางงานกล่องมาเริ่มเพิ่ม
นี่น่าจะเป็นทุเรียนพื้นบ้านแต่ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นทุเรียนไทยอ่ะนี่เฮ้ยไม่ใช่ทุเรียน โอ้ลูกใหญ่นะทุเรียนหมอนทองอ่ะ เขาแกะกินกันเลย
แต่เขากินนะว่าเออก็สาวขายกันแน่เขาเถอะ
ดูดูดูให้ให้ดูดูให้ดูบรรยากาศหน่อยหนึ่งก่อน ก่อนที่เราจะแวะซื้อ
โอ้ระวังซอย
นู่น ของโอโตนเอเตน แม่นเบิร์ดเอาโหลดพี่น้อง ทุเรียน
สาวใส่สุดไหมแต่ข้างล่างเถอะ
ไหน
กล่องกลนะคะนี่เนาะ
กอกกดยังไง พระจอดซื้อสับปะรด อ่ะแวะดูมีหลายร้านนะพี่น้องลองแวะดูก่อนเนาะ โอ้ลงรถมาหอมเลยว่ะ
หอมหอม
หอมเลย ทุเรียน เมืองปากช่องของลาวครับ
หอมอีหลี
โอ้สุกโพดหรอวะ สุกเกิน สบายดีโอ้แขวนกันอย่างนี้เลยนะเธอยืนตรงนี้หน่อยสิพี่ถ่ายรูปหน่อย เออสบายดี ติงติงโอเค
อ่า
โลเท่าไหร่ครับทุเรียนขายเป็นหน่วยหรือขายเป็นโล
อืมหอมแล้วเนี่ย
โล
อันนี้ทุเรียนพื้นบ้านแล้ว อันนี้อันนี้หมอนหมอนบ่
หมอนทอง
อันนั้นเดมอนทองมาถึง
แม่น
หมอน
ตัวนั้นบ่ทันสุกตัวนี้สุกแล้ว
หมอนทองโลเท่าไหร่
โลอันแสน
โลแสนห้าโอ้
โลละแสน
โลละแสนอืม
พื้นบ้านโลห้าสิบกับโลหกสิบเบิ่งน่ะโลหกสิบ
ถ้านี่ล่ะ อืม คุณโลหกสิบ โลร้อยยี่อันนี้กิโลสองร้อย แต่ว่าเป็นหมอนทอง
โล
กิโลเท่าไหร่ละ
ดีกิโลโลอุ้ยระวังไหมค่ะโอ้
โอ้ ตกเลย
<laughs>
อันนี้ที่เราไปกินมันนั้นเปลือกหนามาที่แต่ว่าในตลาดเขาตลาดที่เราไปซื้อมันก่อนเนี่ยที่ตลาดเช้านะ
แต่มันก็หอมหอมนะ
หอม
อืมอย่างนั้นนะพูเต็มเลยเนี่ย
อืม
อันนี้ซุกแล้วโอ้
โอ้
ยมัน <laughs> มันต้องขายสิต้องสิตีแล้ว
บ่ต้องขายแล้วเดี๋ยวโต๊ะเสตีน
นี่หน่อที่
ไหนๆก็มาลองชิมดูแต่ไม่เอาลูกใหญ่มากเพราะว่ากินไม่หมดแน่นอนโอ้มันเป็นแมงมาเถอะ มันมีแบบกรอบๆบ่ กิโลละแสนคนน่ะพี่น้องแพงกว่าปลาไอ้เอียงก็ ปลาพี่อ่ะวันนี้ราคาปลาปลาข้าววันนี้เนี่ย
ว้าว
โอ้ใหญ่โพด
เอากรอบๆด้วย
ใหญ่ว่า
เป็นแม่งเหรอ
เป็นแมงว่ะตัว
ตัวนี้คือสิได้
อืม เหมือนมันจะเป็นเน่านั่นแหละ
แต่บ่สอดติ
อืม มันอาจจะไม่ถึง
นี่ได้บ่นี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 ่ซ้ำนี่ล่ะนี่
เออได้
คือไปกินหมดเลยนะเราลองเจาะก่อนเบิ่งได้บ่ ราคาก็ราคาก็ราคาแพงเท่าไทยเหมือนกันเนาะสองร้อยเนาะ
เรา จะตามกันไทยเลย
อืม
ไทยยังร้อยแปดสิบ
นี่
โอ้สีทองเหลืองทองเลยเนาะ
เออ
เละไหม
ไม่เละมาก ลองไป
สองโลเจ็ด
เรียกไป
เท่าไหร่นะ
สองโลเจ็ดพาเลยบ่
สองโลเจ็ด
โดย
นะเปิดเลย สองโลก็ โลละแสนสองโลก็สองแสนเจ็ดนั่นก็
สองโลเจ็ด
ก็เป็นสองแสนเจ็ดเนาะ สองแสนเจ็ดก็ประมาณห้าร้อยกว่าครับ เป็นเงินบาท
อันนี้สวนเจ้าของเองเลยบอก
ซื้อหรอวะซื้อมาหรอวะ
เขาคือกัน
เออเอามาชิมเบิ้งเลยดูเอามาชิมเลยมาทีนี้เอาตัวโอ้ดู อืมเนี่ยทุเรียนประเทศเราเป็นยังไงให้ผู้จัดการส่วนตัวผมเนี่ยเขามีความถนัดในเรื่องการชิมทุเรียนมากเลย
หอมอยู่
โอ้เม็ดลีบเหมือนกันเนาะ
อืมอืมหวาน
เป็นยังไง
เหมือนทุเรียนยายน้อยเลย
รสชาติดีเนาะใช้ได้เนาะ
อืม
โอ้นะพี่น้องทุเรียนประเทศเราก็ไม่ธรรมดานะครับ
ลุงเด่นอยากกินแค่นี้ลุงเด่นอร่อย
อ่ะ
ลุงเด่นกินแค่นี้อร่อยแต่ของหนูถ้ากรอบ ถ้าถ้ากรอบกว่านี้ไม่น้อยแซ่บ
เม็ดก็ลีบดีเนาะ เม็ดก็ลีบดีพี่น้องทุเรียนทุเรียนประเทศลาวครับ ห้าร้อยกว่า แซ่บอยู่เอามาชิมหน่อยสิ หน่วยน้อยๆอันไหนที่มันหล่นเมื่อกี้เอามาแถมซะเด้อ มันล่วงใส่ตีนแม่ค้านั่นเมื่อกี้นะ
อืม มันอยากมันอยากให้แถม ว้ายทำไหมคะ
แล้วมีดีๆนะ
ไม่ค่อยยืมนะ
เอาในที่เขาสั่นแล้วก็ได้เนี่ย ภูมิก็สวยอยู่นะ
พูดไปเต็มเลย
อืม
อ่าไหมค่ะโอเค อ่าลุงเด่น
โอ้
มามามา
อืมดูสีสันครับ นะเกือบจะสุกไปพอดีไหมนี่พี่น้องดู โอ้ทุเรียนประเทศลาวครับ
หวาน
กลิ่นก็ไม่ไม่ฉุนมากกลิ่นก็ใช้ได้ อืมรสชาติดี อืม เม็ดก็ไม่ใหญ่ แบบพอดีเป๊ะ เรื่องของรสชาติความหวาน ความแบบ สุกไปหรืออ่อนไปเนี่ยพอดี อืม กินลายกินเคยเคยแล้วแบบแทบได้
แล้วแต่แล้ว <laughs> แล้วแต่แล้วแม่ค่ะอยากหัว
ตอนแรงๆอืม อร่อยมากครับคือวันนี้พอดีพรุ่งนี้พรุ่งนี้อาจจะสุกไปแต่วันนี้เป๊ะเลย อืม อืม เนื้อเนียน
เนียน
หอม หวาน อืม
ใช้ได้นะลุงเด่นถ้าพูดถึงว่าทุเรียนเรทพอๆกับบ้านเราเลย
ใช่ได้เลยใช่ได้อืมอร่อยเลย อืม บ้านเราบางที่เอามารีบเอามาขายให้เราบางทีกว่ามาถึงเชียงรายอ่อนอีก ไม่หวาน
ดูเม็ดเล็กนิดเดียวเอง
อืมเม็ดเม็ดลีบ ครับแต่อันนี้หวานและหอมละมุนมากเลย
เหมือนของยายหน่อยบ่ลุงเด่นวะ
อืม อร่อยครับ อืมก็ดูต้นทุเรียนครับอ่ะ แม่นเบิดเนาะ เป็นบ้านทุเรียน คนเราก็ คนเราก็หาเงินเก่งอยู่นี่เนาะ หน่วยละห้าร้อยห้าร้อยกันไหม <laughs> หลายหมื่นเนี่ย อืม อร่อยใช้ได้ครับพี่น้อง มีหอดเดือนไหนครับทุเรียนนี่
หอดเดือนสิบเอ็ดสิบสอง
อืม
เดือนสิบเอ็ดสิบสองป้าโทษ
นี่กำลังเริ่มนี่เนาะกำลังเริ่มบ่
บ่อันนี้ แบบว่ามันเป็นสองงวด
สองงวด
อืม
เลยงวดที่หนึ่งนี่สิเบิดแล้ว แต่ว่างวดที่สองสิออกมาในเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดสิบสอง
อืม จะได้อร่อยเลย มาปากช่องครับแวะมาชิมดู ที่นี่เป็นโซนปลูก ทุเรียนใหญ่สุดของเรา น่าจะมีอยู่แขวงเดียวนะครับแล้วก็มีอยู่เมืองเดียวด้วยเมืองอื่นมีบ่
เมืองอื่นก็มีอยู่แต่ก็
เมือง เมืองใดอ่ะ
บ่หลายคือบ้านเราคือเมืองนี้
อืมเมืองอื่นก็อาจจะมีหย่อมๆเยี่ยมๆไปแต่ว่าถ้าเมืองเนี้ยเยอะสุดแล้วเขาปลูกมาหลายสิบปีแล้วแซ่บหลายเธอจะกินอีกไหมเนี่ย
กิน
อืม อ้าวจ่ายตังเลย
จำได้อยู่ครับรถมา ดูในคลิปไปได้
จำได้ว่าไง จำได้ว่าไง
เดี๋ยวพี่จะเลี้ยงทุเรียนเธอสักครั้งอยู่
ก็ก็ถูกไหมล่ะเนี่ยพี่เลี้ยงเนี่ยเลยเข้าใจ
เท่าใดก็ไม่ค่ะ
สองแสนเจ็ด ห้าร้อย
โดนหลอกอีกล่ะ
เธอชอบกินพี่รู้ ถ้าไม่พูดอย่างนี้เธอจะไม่ซื้อกินเนี่ย นี่เป็นนี่เป็นทุเรียนพื้นบ้านพี่น้อง หลินลับแลหลงลับแลประมาณนี้หรือเปล่าเนาะ
ก็คล้ายๆกันกับหมอนทองเนาะ
อืมอืม
เขาเบิ่งกันยังไงเอ้ย
เบิ้งน้อยเบิ้งเบิ้งน้อย
หรือว่าของยายน้อยอ่ะที่อยู่หน้าบ้านจะเป็นทุเรียนพื้นบ้าน
เออ
เนาะ
เนาะลูกลูกกลมๆอย่างเงี้ยเนาะ
เนาะ เจ้า
ขอบใจเด้อ ไปแซ่บอยู่
อืม
มาชิมกันได้พี่น้อง
กำลังจานยาวแล้วของยายหน่อย
มีถึงเดือนสิบเดือนสิบสิบเอ็ดนู่นน่ะ อ่าทุเรียนที่นี่ ยังอยู่อีกไร
แต่อร่อยกินกับกินกับข้าวเหนียวเนี่ยสุดๆสุดเลย ข้าวมูล
ต้องกินให้หมดเลยเนี่ยคือไม่ต้องเหลือไว้แล้วเพราะว่า
หนูจะกินในรถนี่แหละ
มันจะเละ อืม
อ๋อแล้ว แต่มันได้เยอะ
เออแต่ว่าภูเยอะแล้วก็เนื้อได้เยอะนะพี่น้องดูนี่กินไปสามสี่อันแล้วนะ แล้วก็
ได้หลาย
เนื้อดีอยู่
ได้เลย
หวาน หวานจริง
เดี๋ยวต้องการนี่ละ
ไม่ไม่มีที่ติ
วันนี้
หอมเอ่ย
ลงสวนในวันนี้ถ้าต้องไปยังไงถ้าตรงไปหรือว่าถ้าต้อง งง
งงอะไร
งงเส้นทาง
เธอไม่เคยมาแล้วเธอจะบอกงงยังไงเธอก็ไป เธอไม่เคยมาแล้ว แล้วเธอจะบอกหลงเลย ตัวเองยังไม่เคยมาแล้วบอกว่าหลง
ลงที่เหรอ
พี่น้องนี่ ดู โอ้มีหลายร้านเด้อพี่น้องมาเลือกเอาเด้อ
รถฟอร์จูเนอร์ไม่ยอมไปไหนแล้วก็จอดกินทุเรียน
บางคนเขาจอดกินแบบปอกกินอยู่ที่ร้านเลย นะแสงสวยๆครับกำลังมุ่งหน้าสู่นครปากเซครับพี่น้อง
อืมทุเรียน
เอออันนี้บ้านเราเยอะ จริงๆมันถ้าพูดถึง กิโลแสนเนี่ยที่นี่ มันก็อาจจะแพงหน่อยนะถ้าที่นี่นะ ปลาคังเขายังกิโล
อ่ะ
แสนอ่ะปลาเขาก็กิโลแสนแต่ทุเรียนเขากิโลแสนแล้วลูกหนึ่งมันสองโลกว่า ใครปลูกได้นี่ก็คือ
รวย
รวยเลยครับรวยจริง อืมอ่ะเราก็จะเดินทางกันมุ่งหน้าสู่นครปากเซคืนนี้ก็เบาๆกันครับเพราะว่าอ่าพรุ่งนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ่ายๆหรือตอนเย็นถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผมก็อาจจะได้ข้ามด่านแล้วแต่ว่ารอดูก่อนแต่เราก็จะไปใช้ชีวิตอ่า กว่าออกจากอุบลนะครับเราออกจากนครปากเซเนี่ยกว่าจะเข้าอุบลราชธานีแล้วก็จะยิงขึ้นทางเหนือเนี่ยครับพี่น้องก็ใช้เวลา ไวสุดสองวันแต่ผมคงไม่ไวสุดผมคงจะเหนื่อยกลางคืนผมไม่ขับรถอยู่แล้วนะผมก็จะขับแต่กลางวันก็ประมาณสามวันครับพี่น้องก็จะเก็บบรรยากาศ ให้เห็นนะครับ เดี๋ยวเขาบอกว่ามีบุฟเฟ่ทางไทยเราทำการบ้านกันอยู่เขาบอกให้ไปกินบุฟเฟ่ซอยจุ
แม่นจำจำชื่อว่าหันชื่อว่าหยังน้อเนาะ
อืมอืม บุฟเฟ่ซอยจุครับพี่น้องใครไปกินจุไปกินลาบไปกินบุฟเฟ่เนี่ยมีขาวัวให้เป็นขาแล้วก็มีดปาดอะไรซอยจุได้เลย อันนี้น่าสนใจครับน่า แล้วก็มีอีกหลายร้านที่เราทำการบ้านกันมาครับเราก็จะวนอยู่ทางอีสานอีกนิดหน่อยอ่า ลองติดตามพี่น้อง
อันโรงเรียนสิบ่แม่นลงไปเซกองแต่เนี่ย
อืม นู่นน่ะเธอดู ภูเขานู่นน่ะสวยทางไปกุสุมาเนี่ยเลยเทือกเขานู่นก็ประเทศไทยนะพี่น้องนะ นะครับเลยเทือกเขานั่นก็ อ่าประเทศไทยแล้ว
โอ้ยก็บ่แม่นเนาะ
ทางลาวใต้นี่ ถนนบางจุดก็ต้องเสียค่าทางด่วนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าแล้วรถธรรมดาเนี่ยเขาคนที่อยู่ในท้องที่ท้องที่เนี่ยเขาเก็บไหม สมมติเรามีบ้านอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาเก็บไหม นี่ ฟืเท่าไหร่เนาะ หมื่นห้าเหรอ หาห้องดูก่อน
อะไรไอ้
สิบห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพันกีบ ประมาณสามสิบบาทครับ
สามสิบสามสิบหกสิบ
เมื่อกี้ก็ไปสามสิบอ่าแต่มอเตอร์ไซค์ไม่เก็บ แต่มอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าสมมติมีคนอยู่บ้านอยู่ข้างหลังเนี่ย ทำไงผมก็ยังงงอยู่ว่า ถ้าสมมติเรามีบ้านอยู่ในสวนทุเรียนที่เรามาเมื่อกี้เนี่ยมีรถยนต์เนี่ยเวลาจะมาปากเซต้องเสียไหม
สิต้องเสียคือเก่าจ้า
เออ
หรือว่าเขาสิมีสติกเกอร์ให้บ่
จริงๆบ้านเราถ้าทางด่วนก็คือก็ต้องแยกอีกที่หนึ่งไงทางธรรมดาก็ต้องมีอีกที่หนึ่งเนาะ อันนี้เขาใช้ทางทางหลักเลยอะ แต่มอเตอร์ไซค์เขาไม่เก็บ แต่ถนนเขาดีมากทางปากเซนี่ครับถนนเขาสุดยอด สี่เลนสวยๆขับสบายๆเลยครับ ใครอยากมาชิมทุเรียนที่นี่ ก็ข้ามมาทางปากเซได้นะครับแล้วก็หรือว่า <coughs> ช่วงนี้บ้านเราก็ที่จังหวัดศรีสะเกษนะพี่น้องอ่าทางอันนี้ก็ยังมีเยอะ
ทุเรียนภูเขาไฟ
อ่าเดี๋ยวเราก็เอาไปแล้วอาจจะไปชิมทุเรียนที่ศรีสะเกษอีกรอบหนึ่ง
ไปร้านน้องคนนั้นไหมที่
อ่า
ที่ต้นย่อยย่ำยางอยู่ไหม
ได้ได้ได้ เดี๋ยวขากลับไปก็อาจจะแวะไปชิม ทุเรียนศรีออกอุบลแล้วก็ออกอุบลศรีสะเกษเอ้ยหรือต้องลงไปถ้าออกอุบลต้อง ศรีสะเกษแล้วอุบลไหม
ปูนแล้วก็ศรีสะเกษ
อืม เราก็จะวิ่งขึ้นทางนู้นนะพี่น้องขึ้นเหนือไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักกลางคืนก็นอนกลางวันก็เดินทาง นี่ บริษัทโรงงานดาวดาวคอฟฟี่ เดี๋ยวแวะ ล้างหน้าล้างตาก่อนครับพี่น้องตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที นะปตทที่เมือง อ่านนมีด่านนี่แหละ ด่านเก็บตังค์ มีสองด่านนะครับพี่น้องอยู่ไม่ไกลกันด้วย น้ำมันปตทที่เมืองปากช่องนี่ หนึ่งหมื่น ถูกกว่าที่เราเติมเช้าเช้าเราเติม เข้าพังพุ่นป่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบลิตรเอ้ยหนึ่งกีบต่อหนึ่งลิตรครับ คนไทยมาก็ชอบมาแวะมากินกาแฟมาทำธุระส่วนตัว ที่นี่ก่อนครับพี่น้อง สบายดีปากเซ โอ้ มีซอนนี่ก็เปิดเข้าเหมือนกันเนาะ อ่า โอ้ย ตอนนี้ทางแถวลาวใต้นี่ตอนเย็นๆบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนี่สวยมากครับสวยทุกที่เลยที่ที่เมืองโขงก็สวย นะเดี๋ยวเราจะกลับมาพักโรงแรมเดิมเราถูกด้วย
เด่นเห็นรถนี่วะคือเท่แต่ว่าบิ๊กไบค์เด่น
อ่า อีกใบบ่ สาวๆเต็มไม่ได้นั่น
สาวจิ๋วเลยไปเที่ยวไซเนาะ
โอ้ยบ้านผู้ใดเนาะ
โอ้ถึงบ้านหลังนี้แล้วเหรอ
เออ ประตูรั้วนี่ก็ทำบ้านเราได้สี่หลังแล้ว
อ๋อแน่นอน
อันนี้ยังน้อยไม่สู้บ้านดาวเรือง
แล้วสมมติว่า สมมติว่าบ้านหลังนี้เป็นของเราเนาะแล้วลุงเด่น ไปพักผ่อนอยู่ตรงนู้นแล้วหนูอยู่หน้าบ้านนี่ตะโกนหากันจะรู้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยตัวจะไปฝันแล้วเอออย่าไปอย่าไปต้องสมมุติ มันใกล้ไป ไม่อยากจะคิดต่อไปถึงตรงนั้น เอา คิดสมมุติซะ
สมมติก็ว่าได้บอก
สมมุติโอ้สมมุติซะ
สมมติว่า
อลังการเกิน
สมมติว่าค่ะเฮาเออทากันนี่แหมเฮาสิได้ยินกันบ่มันหลังใหญ่
เอ้ยบ้านหลังนี้เขาก็ต้องมีคนรับเขาก็ต้องมีแม่บ้านมีพ่อบ้านเป็นสิบเป็นสิ
กลัวเว้ย
เขาก็ต้องมีแม่บ้านเป็นสิบคนเธอก็เรียกคุณชวี ไปเรียกคุณเกษมให้หน่อยอย่างเงี้ยถ้าเธอได้ถ้าเป็นบ้านเธอจริงอ่ะ
โอ้ยว่าสมมติว่าสมมติกันได้
คุณชวี ป้าป้าชวีหรือป้ามะลิวันอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ
ป้าหนึ่งป้าสองป้าสามก็ว่าไป
อ๋อ
อยู่หน้าบ้านคนหนึ่งอยู่หลังบ้านข้างบ้านคนหนึ่ง
อ๋อจะมีทุกจุดเลยนะ
ทุกจุดสิ
โอ้
รวยขนาดนี้ อะไร
เออ
เลยขนาดนี้ก็ต้องมีถึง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 
เออเลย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  ข้าแต่ปลาชวัวชาชวีนี่แหละ
โมเมนต์บอแม่นบอเธอ
แม่นนี่ล่ะ
นี่เดี๋ยวไปดูที่พักเราคืนละ
จำได้
แสนหกอ่ะ
แสนหก
แสนหกพันหนึ่งแสนหกหมื่นกีบครับพี่น้องก็ประมาณ เท่าไหร่ สามร้อยนิด
สามสี่ร้อยสาม
สามร้อยหนึ่งแสนหกก็
สามร้อยแปด
สามร้อย แสนห้าก็สามร้อยอ่ะ ประมาณสามร้อยกว่า เข้ามาในซอยหนึ่งแต่ว่า ก็ถือว่าถือว่าโอเคถ้างั้นเราคงไม่กลับมา แต่ถ้าติดถนนเนี่ย เจ็ดเจ็ดร้อยบาท
สามสามแสนกว่า
โอ้ สามแสนกว่าก็มีติดถนนเลยแล้วก็ ไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่า เราเดินทางเป็นเดือนๆอย่างนี้ครับพี่น้องมานอนแพงๆก็ เพราะว่าโอ้โหนอนก็เที่ยงคืนตื่นตีห้าครึ่งกันทุกวันครับ
ดาวตลาดดาวเรืองนี่เราไปวันนั้นเราตื่นตีสี่นะลุงเด่นว่าต้องไปดูปลาก่อนคนอื่นเขา
เราตื่นตีสี่กว่าละ
ใช่ ตีสี่กับ
คนละซอยว่าแล้วเธอ เธอไม่ใช่ ใช่ไหม
เออที่จริงที่จะชวน
เออเอาละ เอาละ
คือยอดป้าชวีวะ
ป้าชวี ป้าชิง คุณยุพิน
หรือว่าเขาจะออกซอยนี้หอดบ่
โอ้เธอพามาหลงครับพี่น้องกลับรถแป๊บนึง
ออกค่ะ
อ้าวแล้วไม่ใช่ซอยนี้ออกมา เพราะเธอคนเดียว
เพราะเธอนั่นแหละ ชวนพ่อเธอ
ร้านนางต้อย
อ๋อมันต้องคามันต้องตรงขามกับตลาดอุ้ยหอยใหญ่ดีดีวะ
โอ้ยหอยแครงไหม เออหอยแครงอู้ผมง่ายนึง
กระแสเธอต้องเด่น ยำ
หอยแครงมาจากเวียดนามหรือเปล่าวะหรือว่ามาจาก
เนาะมันต้องเลยตรงนี้ไปก่อน
ไทย
จำได้ละ
จำได้จำได้นี่นี่นี่เรามากินข้าวตอนเย็นๆเนี่ย
เรามาเที่ยวอีกไหม
ตอนนี้ที่นี่เมื่อก่อนนี้ซอยนี้ผมเคยมากับพี่เคนเขาก็จะนั่งพี่เคนจำได้ไหมพี่เคนนี่นี่ เมื่อก่อนร้านอาหารจะอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นห้างอยู่ตรงนี้ตอนนี้เขาไปอยู่ข้างในนู่นแหละ เมื่อก่อนตรงนี้จะขายของเข้าไปเต็มเลย ตรงนี้ตรงนี้เมื่อก่อนขายตรงนี้ จะเป็นห้างห้างสรรพสินค้าครับเฟรนชิพ เนี่ยเมื่อก่อนเขาขายข้างนี้แต่ตอนนี้เขาห้ามขายละ ให้ไปขายอยู่ด้านหลัง คือนั้นแล้วก็มากินข้าวเฟรนชิพนี่แหละ
ตลาด
มีเมเจอร์ซีนีเพล็กด้วยนะที่นี่
ตลาดก็
โอ้มีปั๊มปตทพี่น้อง ปั๊มปตทมีที่นี่สี่ห้าปั๊มนะ ปั๊มพีทีที ไปเปิดอยู่ข้างปั๊มคนลาวคนลาวปั๊มลาวดับหมดเลยอ่ะ อ่ะแล้วก็ มีอะไรมีธนาคารกรุงศรีด้วยนะเดี๋ยวให้ดู นี่อีซูซุ
กรุงศรีผ่านมาแล้วอยู่ใกล้ๆกับ
ผ่านมาได้หรอ
อยู่ใกล้กับฟินดิกฟินชิปนี่
นี่น่าจะเข้าตรงไฟแดงนี่แหละ ถ้า เอฟ ซี ถามว่าลุงเด่นเข้าซอยไหนทำไมไม่บอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันขนาดผมยังหลงเลยครับเมื่อกี้ คือ อ่าเรามาเรื่อยๆแล้วเราเจอเราก็แวะ คือที่การเดินทางไม่จำเป็นต้องแบบ fix ว่าต้องเป๊ะอย่างเงี้ยครับคือพักไหนก็ได้ คือ ถ้าว่าราคาไม่แพงเกินอะไรมันนี่กันแล้วก็พักได้เลย
ส่วนมากเราจะสอบถามราคาเนาะ
อ่า ซอยหน้าไหมเธอ ไฟแดงที่นี่ไปได้นะพี่น้อง ถ้าอยู่ซ้ายสุดเนี่ยบอกไว้ก่อน
เออเดี๋ยวเขาว่าไปแล้ว
เออเออเออนะ เดี๋ยวจะว่าลุงเด่นฝ่าไฟแดงอีก คือที่นี่เขาไปกันอย่างนี้ นี่นี่นี่ซอยนี่แหละ
แมนมาเลยเลยโรงแรม
เนี่ยเนี่ยลง เอ้ย
ดูนี่ไปก่อนแล้วนั้น
บอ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 โรงแรมตรงนั้นนะครับ คืออ่าเจ็ดร้อยบาทนะสีสีสีแดงๆกันนะครับเนี่ย เจ็ดร้อยแต่ถ้าถ้าโรงแรมเนี้ย โอ้รถใครเนี่ยรถสปอร์ตไรเดอร์ลุงเด่นใช่ไหม
นี่เหรอ
อืม
เห็นจำได้จริงนะไม่ใช่หรือว่า
เออไม่ใช่หรือเปล่าวะ
ไม่ใช่มันต้องผ่านโรงแรมเพราะว่าเพราะว่าเราถามวันนั้นเราถามโรงแรมนั้นสามแสนห้าแล้วเราก็เลยไปอีกซอยหนึ่ง
เออ อ๋อเราไม่ใช่เราถอยเรานะ
ไม่ถอยไม่ได้ถอย
ฮะ
เราไม่ได้ถอย
เราถอยไหมวันนั้นอ่ะ
เราไม่ได้ถอยเราตรงไปอีกว่าหนูจำได้อยู่มันจะมีร้านเสริมสวยอยู่ข้างนี้แล้วก็
เออ เออ
งั้นเราขี่ไปนี่
ไม่ใช่นี่เหรอ
แมน แมน
ตันวิไลนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
แล้ว
อืมให้โอกาสครั้งสุดท้าย
ว้าวนี่แหละนี่แหละซอยไฟแดงนี่แหละ
ซอยไหน เออใช่จริงๆโอ้ยพระอาทิตย์เนาะ เนี่ย ฟาอ่าโตโยต้า โตโยต้าจำปาสัก
แล้วก็นี่จะมีนี่ร้านเสริมสวยใหญ่ๆอยู่ตรงนี้
เออเสริมสวย ร้านเสริมสวย
ชื่ออะไรนะ อ่านไม่ออกหรอก
โมซิด้าฮะ เลี้ยวเข้ามา
นี่
เออปกติเขาเป็นถนนคอนกรีตเนาะถนนลาดยางเนาะ เราไปไปถนนอันนู้นอันนู้นไม่ใช่
เข้ามา
ก็ถือว่าเข้ามาไม่ไกลแล้วถือว่าโรงแรมเป็นโรงแรมที่ดีแล้วก็ไม่แพงครับประมาณสามร้อยกว่า ที่ที่ที่เราโรงแรมถูกมากคืนสามสี่ร้อยนะครับ
ก็จะเป็นเสริมสวย
โรงแรมไผ่
ไผ่ถา
ไผ่ถาวร
วร ถาวรเหรอ
ไผ่ถาวร จู นี่ ห้องอะไรก็โอเคนะถือว่าโอเคห้องแอร์ เดี๋ยวเราจะ ตัดแต่งพันธุกรรมรถเราก่อนเคลียร์ของเคลียร์ของให้ดีกันเถอะเนาะ
จ้ะ
โอเคจอดที่เดิม
เด็กเขาจำได้ แต่ใสมาก
โอเค
ทุเรียนนี่ทำอย่าง
อ่ะมาดูห้องพักคืนละแสนหกพี่น้องหนึ่งแสนหกหมื่นกีบ ก็ประมาณสามร้อยก็ ถือว่าโอเคระดับหนึ่งก็เป็นห้องแอร์นะครับมีห้องน้ำ ห้องถ่า ประมาณนี้อ่ะเปิดแอร์เย็นๆเลยโอ้อากาศที่นี่ร้อนครับพี่น้อง ยี่สิบห้าเอาไม่อยู่เอาเร่งลดหน่อย อากาศเอาไม่อยู่โอ้ร้อนหลาย เมื่อกี้จัดไปจัดของในรถไปจัดระเบียบอ่าเขาเรียกว่าอะไร อ่า ถ้วยถังกระมังหม้อครับหลายอย่างก็จัดเป็นระเบียบแล้วพรุ่งนี้ก็ถ้าจะได้ออกด่านก็ออกเลยถ้าไม่ออกก็วนอยู่ก็เคลียร์แล้วปลาอะไรเอาน้ำแข็งมาใส่ให้มันดีหมดนะครับพี่น้องนะก็รอติดตามเดี๋ยวเย็นนี้ แต่วันนี้อิ่มอยู่เลยกินทั้งทุเรียนแล้วก็ไปกินข้าวนู่นมาก็ยังอิ่มอยู่เลยครับเดี๋ยว ยังไงถ้าจะเดินทางไปไหนต่อหรือว่ายังไงก็รอติดตามบรรยากาศตอนเย็นอาจจะไปขี่รถเล่นแถวๆในเมืองนิดนึงครับไปแล้วพี่น้องสำหรับ อี พี นี้ชอบก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่ อี พี หน้าสบายดี